โอเคครับ วันนี้จะมารีวิว เมล็ดป๊อปคอร์น mushroom นะครับตราสแน็ค เป็นยี่ห้อใหม่ที่ได้มา เพราะว่าตอนนี้เมล็ด พวกนกอินทรีขาดตลาด <coughs> เรามาดูวิธีการดูล็อต กัน ตัวนี้ ฉลากพวกล็อตอะไรเขาจะอยู่ด้านหลังกระสอบนะครับ เห็นไหมว่า product ป๊อปคอร์น mushroom ก็คือเป็นเม็ดกลม จากอาร์เจนตินา ล็อตก็คือ สิบ เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบสอง คือปีที่แล้ว อันนี้ก็คือพวก lot number ครับ แต่ว่าหลักๆเราก็จะดูตรงนี้แหละ มาดูว่าคุณภาพเป็นยังไง เบื้องต้น เดี๋ยวผมกลับมาดู เบื้องต้นดูเมล็ดแล้ว เมล็ดเขาค่อนข้างเล็กครับ ถ้าไม่ติดว่า mushroom popcorn ผมคิดว่าเป็น butterfly นะ เพราะว่าเม็ดเขาเล็กมาก เม็ดเล็กเรียว เรียวเรียว ใน ในถ้วยเนี่ยคือนกอินทรีครับ แต่นกอินทรีล็อตนี้ก็ไม่ได้ใหญ่ครับ ก็เลยดูไม่ได้ต่างกันมาก แต่เดี๋ยวให้มาดูกายภาพของ เมล็ดดิบกันก่อน เม็ดเล็ก <coughs> โอเค มาดูผลการคั่วกันว่าเป็นยังไง ไฟแรงเต็มก้นหม้อครับ <coughs> เมล็ดถือว่าแตกค่อนข้างไวนะครับ อันนี้แป๊บเดียวเอง แต่มาดู เดี๋ยวมาดูคุณภาพเม็ดกันว่าลักษณะที่ได้เป็นยังไง เปอร์เซ็นต์การแตก ถือว่าใช้ได้ครับ เบื้องต้นนะที่ดูจากเสียง แล้วก็ดูจากการล้นหม้อ เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพกลมกัน ให้ดูเลย ขนาดเม็ดค่อนข้างเล็กครับ แล้วก็กลมไม่เยอะ ถ้าคั่วหวานกลมน่าจะได้สัก ไม่น่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะออกบานซะเยอะครับ แต่ถ้าเบื้องต้นถ้าแนะนำว่าเอาไปแทน คั่วก่อนก็ได้ครับ แต่แค่ความสวยเขาจะไม่ได้ โอเคครับ